อ่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกันนานนะครับ ผมจะมารีวิวเออไอไม้อันนี้นะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะไปดู skill กันเถอะ ก็หน้าตาเอามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม้มันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ นี่คือไม้ตอนไม่ได้เปิดฮาคินะครับ ส่วนเดี๋ยวตอนเปิดฮาคิคือแบบนี้นะ มีอยู่สอง skill ทั้งหมดนะฮะเหมือนดาบทั่วไปก็ดาบนี้มีราคา สองหมื่นห้าพัน ครับ ไม่ใช่ดาบดิมันเหมือนไม้กระบองนะ มีอยู่สอง skill ทั้งหมดก็คือ skill mastery หนึ่งนะฮะ แล้วก็สามสิบ skill แรกนะครับ มีชื่อว่า Mace Smash นะครับ skill ที่สองมีชื่อว่า Killer Combo เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลยดีกว่า หนึ่งสองปุ้งทุบไปนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ดูค่อนข้างจะกากๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรทำนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วด้วย ทุบเข้าไปนะครับ ก็นี่คือ skill แรกนะ ก็ออกจะเหมือนแบบ มันทุบธรรมดายังไงก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับ มันก็ทุบเหมือนกัน อันนี้ก็ทุบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ มีชื่อว่า Killer Combo นะครับ Mastery อยู่ที่สามสิบนะครับ ก็ skill จะเป็นอย่างนี้ มา โอ้โหหมดแล้วครับ แล้วก็เราสามารถ combo ได้ กับ skill แรกนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มา เดี๋ยวผมจะลอง combo ให้ดูนะฮะ คู่กับปืนกระบอกนี้เนาะ Let's go มานี่เพื่อน มานี่หนุ่ม มา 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 เดี๋ยวผมแล้วหัวนะครับ แล้วก็ ทุบไปอีกทีนึงครับ แล้วก็ยิงอยู่นิ่งๆแล้วเราก็หนีนะครับ แบบนี้ก็น่าใช้ combo ในการ พี วี พี เบื้องต้นได้ดีนิดนึงนะฮะ ดีนิดนึงนะ ไม่ได้ดีมากๆนะครับ ขอย้ำ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะครับ ขอค่ายตัวนี้นะ เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ไอตัวเนี้ย แป๊บนึง น่าจะนานมันอึด เดี๋ยวขอ stop คลิปแป๊บนึงนะ เอ่อ มันน่าจะอึดเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอแค่นี้ดีกว่า ก็มาดูใหม่ skill ที่สองนะครับ skill แรกนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ